มันเกี่ยวอะไรมาวะเนี่ย เกี่ยวอะไรมาวะ อุ้ย <laughs> ปลาซิวเต็มเลย ลูกเหยื่อเยอะไม่กินบ้างก็ดี เฮ้ยเหมือนกัดนะไม่รู้ปลาอะไรนะเหมือนกัดนะ โอ้โหได้แกลักษณะนี้
แถวนี้ก็มี
มันตกแต่ปลาช่อนเนี่ยเพิ่งจะมาตกแบบนี้แหละ โอ้ได้กันนะพี่เขานะเออ ใช่ปลาคันแข็ง เอ้ยกินแล้วนะ ไม่รู้อะไรนะ สิบยี่สิบอะ ปลาปลา ผมขอย้ำตรงนี้นะเพราะผมรู้สึกมันมีตัวนะครับไม่อยากจะพลาดโอกาสนะ กินนะกินนะ อ่าสวัสดีนะครับนานานะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่อง Tananuruk Street Fishing กับผมน้าเนยอีกครั้งนะครับ และวันนี้ครับก็เป็นหมายคลองลอกใหม่นะครับ หมายคลองบึงพระที่อยู่ข้างหลังผมเองนะครับ ก็สภาพหมายก็จะแนวนี้เลยนะครับ ก็จะยาวคลองยาวไปเรื่อยนะครับติดถนนรางรถไฟติดถนนติดถนนนะถนนใหญ่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งบึงพระนะไปบึงพระนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็น รางรถไฟนะที่ไปทางภาคเหนือนะไปภาคเหนือของเราทางนี้นะครับ อันนี้คือเข้าเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองนะครับ ก็ติดริมรางรถไฟเลยนะ เป็นหมายที่สวยกำลังลอกคลองใหม่นะครับลอกคลองใหม่นะครับ ก็วันนี้ผมเองก็จะลองมาหาตัวดูนะครับ ว่าหมายนี้จะมีตัวหรือเปล่า แต่เห็นเบื้องต้นเห็นนะนะตกปลามาตีกันค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ ตีกันหลายหมายหลายคนนะครับ ก็คือเดินกันไปเนี่ย บางคนก็ใช้กบยางบ้าง บางคนก็ใช้เท็กซัสบ้างนะครับ ก็ถ้าได้มีโอกาสเจอกันคงทักทายกันนะครับแล้วสำหรับวันนี้ก็เซตอุปกรณ์นะครับอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกในคลิปเลยแล้วกันนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ก็เป็น Daiwa Blazon นะครับ weight อ่าอันนี้เป็น weight สิบยี่สิบนะครับ ตั้งใจเอามาตกอ่าพวกปลาแม่น้ำนะยกกระดี่ แต่ว่าเจอหมายเท็กซัสก็เอามาใช้ก่อนแก้ขัดนะครับ รอกตัวเดิมนะครับ Daiwa Alpha Air นะครับ รอบเจ็ดหมุนซ้ายนะครับผมนะครับแล้วพร้อมกับเหยื่อยางเหมือนเดิมนะครับเท็กซัสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลุยหมายกันเลยนะครับ จะได้ตัวยังไงเดี๋ยวนะนะโปรดรับชมนะครับได้ได้ให้เกียรติรับชมช่องผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม อ่ะโอเคก็เริ่มกันเลยนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ก็ปลายางเท็กซัส กับบาซอนเหมือนเดิมนะครับผม อืมแต่เป็นสิบยี่สิบนะครับ อันนี้ เดี๋ยวลองดูนะพยายามเช็คพยายามเช็คสายเช็คเหยื่อไว้นะครับ ว่ามัน ว่ามันเขาเรียกว่าไงอะสวะไม่เปิดนะครับเพราะว่าสวะเปิดนี่มันไม่ดีนะ กัดปะเนี่ย ไม่น่าจะโดนตอไม้ เช็คเหยื่อไปครับเพราะว่าสวะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอืม อืมเนี่ยว่าว่ามันการสวะมันปิดหรือเปล่านะครับเนี่ยแทงกันไปลึกๆครับ ปลากินมันกัดเข้าอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับมันกัดเข้าอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัว อืมลากขึ้นฝั่งเลยเนียนๆเลยไงอย่างนี้เลยนะ เนียนๆอย่างนี้เลยนะ อ่าค่อยๆเชิกๆมาลักษณะทำนองประมาณนี้นะถ้าเจอตัวก็ได้มันนะครับ ติดสวะเยอะนะครับเนี่ย เท่าที่ผมดูนะอืม มันค่อนข้างแบบว่าปลา กินแบบ ถ้ามันกินถ้ามันกัดนะอืมสวะนี่เป็นอะไรที่แบบ ทำให้เราบางทีก็อารมณ์เสียเหมือนกันนะครับ อืมเข้ามาเลยนะตรงนั้นผมคิดว่ามีตัวนะ เหมือนเคยเคยเห็นอยู่อ่ะ อืม พยายามแทงให้ละเอียดนะครับ ทุกจุดมีปลาได้หมดนะ อืม นุ่นๆกัดนะปลากัดอยู่ตรงนี้นะ อ่าเขาเรียกว่าขึ้นกัดนะไม่ได้ขึ้นจิบอย่างนี้คือขึ้นกัดนะครับ ก็ลองดูเลยนะครับ เกิดมีตัวมันก็เอานะ ปลาช่อนเป็นปลาหวงถิ่นนะครับมันเจอมันเอาแน่นะพวกเหยื่อบอมอะไรแบบนี้นะครับ อืมมันหวงถิ่นมันหวงถิ่นนะครับ อืม ส่งเหยื่อจะไม่เป็นดั่งใจนะคันสิบยี่สิบก็ให้ feeling แข็งๆครับ คล้ายๆเหมือนกับเอ่อไม้ไผ่นะฮะไม้ไผ่เลยแหละนะฮะ ถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงแข็งแบบนี้ก็คือมัน weight มันค่อนข้างที่จะเอาไว้ใช้กับเหยื่อที่มีขนาดใหญ่นะครับก็ถ้าตามสเปคคันก็เจ็ดกรัมมั้งครับเจ็ดกรัมถึงยี่สิบแปดกรัมนะครับถึงตีได้ดีแต่เหยื่อนี้แค่ประมาณเท่าไหร่ตะกั่วนี่ผมใส่ไป สามจุดห้า นะครับปลายางประมาณสองกรัม คือมันสเปคมันไม่ได้กันนะครับพูดกันไปแล้วนะครับมันไม่ได้กัน คือมัน weight คันมันน้อยกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นไอ้ weight เหยื่อมันน้อยกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นใน weight คันแบบนี้นะครับก็เลยจะทำให้มันนะครับ ตีไม่ตีไม่เพลินอ่ะพูดง่ายคือตีตีไม่มันนะฮะ อืม ตีไม่เพลินตีไม่มันเป็นเรื่องปกติ นะฮะ อืม กลางวันนี้ไม่ค่อยมีนะบางทีนะเราก็ต้องดูดูไปนะ แต่กลางวันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อืม อืมติดมาง่ายๆอย่างเงี้ยสวะค่อนข้างเยอะ นะครับติดมาเราก็ต้องช่วยดึงออกนิดนึง ดีครับพี่ ได้ยังครับ
เพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่งมาเหรออยู่บ้านอยู่นี่ครับ <laughs> เดินมา มีตัวเนาะปลาช่อนมีตัวเนาะ
มีครับ
อืม เห็นขึ้นขึ้นอยู่อ่ะบางทีเห็นมันว่ายเลยนะ คลองล็อกใหม่อ่ะนี่ก็สนุกหน่อยนะ อ่ะก็แดดเริ่มออกผมร้อนแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหมายก่อนอันนี้ค่อยมาซ้ำอีกทีตอนเย็นนะครับเดี๋ยวนี้ผมไปเอ่อตีกระดี่ใต้สะพานก่อนดีกว่านะครับผมอ่ะเจอกันลุย อ่ะตอนนี้ผมก็เปลี่ยนหมายไปเรียบร้อยนะครับอยู่ในหมายนะฮะสะพานนะฮะอ่าไม่รู้ชื่อสะพานอะไรนะครับแต่ก็คือ อยู่ในเขตอำเภอเมืองของพิษณุโลกนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะหมายประมาณนี้เลยนะอ่าน้ำไหลแบบนี้เดี๋ยวลองมาดูกันว่า จะมีตัวหรือไม่นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะแต่ระยะค่อนข้างไกลนะฝั่งนู้นฝั่งนี้ประมาณสักอ่า ผมว่า เป็นร้อยเมตรเลยนะอืมเกินด้วยนะน่ะน่าจะประมาณสัก สี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยเมตรได้มั้งนะแล้วก็บรรยากาศฟ้าครึ้มแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองมาตีกระดี่ดูนะครับ อุปกรณ์ก็อ่ะบอกอีกทีนะครับเปลี่ยนคลิปมาตรงนี้ก็คือ Daiwa Blazon นะครับเบสสิบยี่สิบนะครับตัวหกฟุตสิบนะครับสองท่อนอ่าลอกอัลฟาแอร์หมุนซ้ายอ่ะลองมาตีกระดี่กันดูนะครับ อืมก็ดีก็ประมาณนี้นะครับตัวเชื่อมต่อกระดี่ไก่ชนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหมนะตีสปินตีปินไหม ไม่เคยเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับผมหมายนี้คือหมายใหม่เลยนะ สาม สอง หนึ่ง ไม่เกี่ยวอะไรมาวะเนี่ย เกี่ยวอะไรมาวะ อุ้ย <laughs> ได้หนึ่งตัว โอ้โห ปลาแม่น้ำ <laughs> เฮ้ยว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรมานะ ปลาแม่น้ำตัวแรกนะครับอืมตัวแค่นี้ปลาปลาไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกันนะ <laughs> เออไปเกี่ยวหลังเข้ามาได้นะครับก็ถือว่าได้ปลาแม่น้ำหนึ่งตัวละเออเป็นไปได้เว้ย อืมโอเค ทุกคนนะครับนี่ก็คือปลาแม่น้ำตัวแรกของผมเลยนะก็เป็นปลาปลาแปบใช่ไหมพี่มันชื่อปลาอะไรนะ ปลาแปบนะพี่เขาบอกปลาแปบนะครับก็ เป็นปลาตัวน้อยนะเดี๋ยวปล่อยไปนะโอเคนะครับ
อันนี้ปลาเขาเรียกปลาแปบเล็กถ้าแปบแปบควายนี่ศอกนึง
อืมครับ
ตาเนี่ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่แปบควาย
<laughs> ปลาซิวเต็มเลย ลูกเหยื่อเยอะไม่กินนะก็ดี เฮ้ยเหมือนกัดนะไม่รู้ปลาอะไรนะเหมือนกัดนะ โอ้โหได้แก
รู้ว่า
ฮะ <laughs> อันนี้สั่งเข้าบ้านเหรอ อ๋อ ตัวที่สอง
ระวังเงี้ยงครับ
นี่กัดใช่ใช่ใช่ผมไม่มี gripper แต่กำลังสั่งซื้อมาอยู่นะอืม ตัวสองนะพี่ก็บอกปลาสังขวาดนะครับอืมกัดทะลุเลยนะอืม โอเค ถ่ายรูปก่อนนะ แข็งแรงอยู่นะเดี๋ยวปล่อยไป ปล่อยเนาะพี่ไม่เก็บเนาะ เก็บไหม ไม่เก็บเนาะปล่อย เออถ้าเมื่อกี้เก็บตัวเมื่อกี้ได้สองตัวแล้วเนี่ย <laughs> พอกินพอแกงไป ผมได้ไปแล้วนะสังขวาดนะ อืม โอเค อ่ะก็ภารกิจหาปลาไซส์ยังต่อไปนะครับก็ได้ไปสองตัวนะพี่ก็บอกอ่าตัวที่สองนี้ไปปลาสังขวาดนะครับก็ตัวเล็กนะครับตัวเล็กตัวนี้ก็คงนะปล่อยไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวหาไซส์ต่อไปนะครับดูซิว่ากว่าจะได้ปลาตัวใหญ่นี้กระดี่ผมจะ เสียก่อนหรือเปล่านะเมื่อกี้มันติด ติดติดหินติดอะไรข้างล่างแล้วนะอืมแต่ก็โชคดีเมื่อกี้เรือมาทำให้มัน ไหวตัวออกมาได้นะครับโอเคลุยกันต่อ โหน้ำเยอะนะ ซื้อน้ำสักหน่อยหิวนะ ยังไม่ได้นะได้ตัวเล็กๆมันไม่พอกินนะครับ
โอ้
<laughs> ตัวนิดเดียว
เหมือน เหมือนแบบว่างเราก็มาคลาย
ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ อ่ะครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอแห้งขอแห้ง <laughs> คุยคุยกันขอแห้ง
ไม่ได้ตกแถวไหนอะครับปกติ อยู่แต่ในคลองอย่างเดียวครับ
ปกติ คลองแถวบึงพระแล้วก็ผมอยู่ดิดด้วยก็ตกแถวอุดิตแถวน้ำน่านเหมือนกันนะครับมีอุดิต ลักษณะนี้
แถวนี้ก็มี
มันตกแต่ปลาช่อนเนี่ยเพิ่งจะมาตกแบบนี้แหละ โอ้ได้กันนะพี่เขานะเออ แต่ผมว่าผมว่าถ้าพี่เก็บนี่ได้เลยเนี่ย
โอ้เยอะครับ
เออถ้าเก็บนี่ได้กินไปแล้วเนี่ยเพราะว่าสองสามตัวแล้วเนี่ย อ๋อหรือว่าพี่อยู่ในกลุ่มปลาช่อนไหนเปล่าวะ
มีบ้างครับ
เพราะว่าผมเหมือนเห็นเคยเห็นนะเหยื่อตัวเล็กๆมีคนไปโพสต์ลงในกลุ่มในกลุ่มอ่ะเออไม่รู้ใช่พี่ไหมพี่ไปโพสต์ไหมเคยโพสต์ไหม
มีแต่ลูกค้าผมไว้โพสต์ครับ
อ๋อแต่ลูกค้าแน่เลย เนี่ยเนี่ยผมคุ้นมากเลยแต่เหมือนเคยเห็นผ่านตา อืม โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะงี้มันก็กินเนาะเหยื่อแมงมุมเนาะ ปลาตาดีมากเลยอ่ะ เราแทบจะมองไม่เห็นเลย
ขวัญใจปลาเล็ก
เออ เปลี่ยนยุคไปเรื่อย
ผ่านสงครามกบมาแล้ว
อ่า แสดงว่าทำเหยื่อทุกยุคเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้เรื่อง เพราะว่า อืม
ปลาแปบควายนะครับในตอนนี้คือภารกิจหาปลาแปบควายนะอืม
พันน้าแข่งหน้าเอามาตกในเช้าเลย
ใช่ปลาคันแข็ง เอ้ยกินแล้วนะ
ได้แล้วนะ
ไม่รู้อะไรนะ สิบยี่สิบครับ
ปลาเหรอ
ปลาปลานะ
เอาแล้ว
ตัวโอ้ย ตัวเดิมนะ ตัวอะไรไม่รู้ไม่เกี่ยวเข้ามานะ
รู้สักว่าตัวใหญ่กว่าเดิมหน่อย
สังขว่าตัวใหญ่นะโอ้ยนี่ไม้เดียวได้เลยนะเนี่ยเอออุ้ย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 เออเออมันไปกัดนะ อ่านี่นะเดี๋ยวจับให้ดู ก็ฟิลประมาณนี้ครับตัวที่สามนะครับสำหรับวันนี้นะปลาแม่น้ำนะก็เป็นปลาสังขวาตัวใหญ่
แล้วก็ดีนะ สายตั้งด้วย
เราถึงกับเราต้องได้ตัวนะครับนั่นคือภารกิจนะครับทุกท่านจะมีไซส์ด้วยนะ เป็นหมายคลองลอกใหม่นะผมเองก็อยากจะประเดิมด้วย อิโต้ <laughs> สีแท็กซี่ ที่จริงเหลือสีเดียวนะก็เลยใช้สีนี้ เหลือสีเดียวนะครับไม่ใช่สีนี้นะอืม ไปเดี๋ยวเราจัดต่อเลย อืมมีปลาช่อนจริงด้วยนะ ผม ผมกดส่งไอ้ส่ง ส่งไม่ทันนะหมายถึงส่งส่งเหยื่อมันก็เลยคลายก่อนนะเพราะมันตึงแล้วผมไม่ได้วัดนะครับ อยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้นนะถ้ากล้องเห็นนะ อืม เยอะนะไม่ใช่เยอะ หลายตัวที่ผมเห็นนี่ก็หลายตัวแล้วนะครับ ผมขอย้ำตรงนี้นะเพราะผมรู้สึกมันมีตัวนะครับไม่อยากจะพลาดโอกาสนะ กินนะกินนะ
ผมขอ ย้ำตรงนี้นะเพราะผมรู้สึกมัน
มีตัวนะครับไม่อยากจะพลาดโอกาสนะ
กินนะกินนะ
โหสู้มากโหสู้มากนะครับ สู้มากนะ อืม เดี๋ยวผมจะงัดเลยนะเพราะนี่สิบยี่สิบนะ โอ้โห กินเหยื่อหายเลย เรียบร้อยได้เลยหนึ่งตัว ปลาซ่อนนะครับ โอเคก็ได้หนึ่งตัวนะครับ ตัวค่อนข้างมีไซส์นะ มีไซส์โอ้โห แรงดีด้วยมีไซส์ไม่ใช่อย่างเดียวแรงดีด้วย เฮ้ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะ ถ้าดูจากตัว ค่อนข้างจะใหญ่ นะครับก็กัดเข้าไปเต็มปากเลยนะเหยื่อไม่รู้ไปไหนแล้วนะ <laughs> โอเค สิบยี่สิบนะครับก็ยกขึ้นมาได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับค่อนช่อนบึงพระนะครับช่อนบึงพระนะครับ ก็เป็นบึงพระที่ว่า เขาเริ่มมีการเอ่อ ขุดลอกคูคลองแล้วนะครับก็ได้ไซส์ประมาณนี้นะครับไซส์ประมาณนี้เลยนะครับช่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวหาตัวต่อไป นะครับนะนะครับก็ สำหรับผมวันนี้ก็คงจะพอเพียงเพียงพอแล้วนะสำหรับการตก ปลานะครับในการตกหมายปลาช่อนคลองบึงพระลอกใหม่นะช่วง ช่วงเที่ยงช่วงกลางวันมานะครับก็ปลาไม่ค่อยมีนะครับก็เลยหนีไปตกแม่น้ำเป็นแม่น้ำน่านนะครับที่ไปตกกันที่เห็นที่ได้ปลานะครับ แล้วก็กลับมาที่นี่ครั้งหนึ่งก็ได้ แต้มนึงนะก็มีกัดอยู่เยอะก็รวมกับปลาแม่น้ำนะครับก็เรียกชื่อปลาไม่ถูกฮะปลาอะไรไม่รู้นะฮะปลาตัวน้อยๆนะครับมีเจ้าถิ่นเขาก็บอกว่ามีชื่อปลานู้นปลานี้ปลานี้อะไรก็ลองไปย้อนดูว่ามันชื่อปลาอะไรนะแต่โดยรวมก็คือผมกับการปลาแม่น้ำสามนะครับปลาช่อนคลองหนึ่งนะครับก็เป็นสี่แต้มนะครับวันนี้ หมาสุดแล้วนะได้ปลาสี่แต้มนะครับ <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้โอเคครับสำหรับนานาที่กดเข้ามารับชมถึงตอนนี้ก็ขอฝากช่อง Tananuruk Street Fishing ไปด้วยครับช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะเนยด้วยครับผมและคลิปหน้าผมจะพาไปลุยที่ไหนกันต่อนะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เจอกันแน่นอนพร้อมลุย